เฮ้ย โอ้ my goodness ใช่ไหม ต้นคิดว่าใช่ไหม ผมว่าใช่ครับ มังกร ไปแล้ว <laughs> เกาะแทบจะไม่มี มาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อีก โอเคก็ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม 4TX กับ Minecraft DL Craft ใน part ที่ 9 นะ ซึ่งใน part ที่แล้วที่ผมได้ไปสำรวจพื้นที่ด้าน ไหนนะ สักด้านอะด้านขวามั้ง รอบนี้ผมจะลองไปด้านซ้ายดูว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอ้ โอ้แหลกแหลก ก็ตอนนี้ของก็ค่อนข้างจะไม่ฟูสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าโดนมอนตีไปหลายรอบเกินไป เดี๋ยว ก็ระหว่างล่ามอนผมก็ได้แต่จี้พิลึกพิลึกมาอย่างอันเนี้ย Feral Cloud ว่า Cloud ใช่ไหมเออใช่แหละ แล้วก็ ส่วนว่าผมจะได้แต่จี้ครับทุกคืน ได้จี้แปลกๆมาไหนดูซิ อยู่ไหนบ้างเนี่ย ไม่รู้ฮะชื่อไหน เนี่ยครับมีขากบ กระโดดสูง แล้วก็ โอเคเอาท็อตมา เนี่ย อันล่าสุดที่ผมได้ incoming damage คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมเอาไปย่อยได้ไหม เหล็กอะ ช่วงนี้ขาดแคลนเหล็กเหลือเกิน แทบจะหมดบ้านและเหล็ก มีสองที่ครับที่ให้สำรวจ มีตรงนู้น กับตรงนี้ เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสิ สวัสดีจ้า โอ้ เปิดมาก็เจอแมงมุมเลย เอาฟ้าผ่าอีกแล้ว ฟ้าผ่าอีกแล้ว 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกาะไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่ มีเสื้อนี่แหละที่เป็นเพชร นอกนั้นไม่มีอะไรเลย เนี่ย รองเท้าก็ยังเป็นเหล็กหมวกยังเป็นหนังเลยเนี่ย ลงเหมืองหานะ แต่ไม่เจอแร่อะไรดีๆเลย แคนเชิญอะไรสักอย่างหรือเปล่า เสียงน่ากลัวมากเมื่อกี้ เฮ้ย ใครอัญเชิญวิญญาณ อย่านะ วิญญาณผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่เอา เฮ้ย โอ้ my goodness ใช่ไหม โอนคิดว่าใช่ไหม ผมว่าใช่ครับมังกร ไปแล้ว <laughs> เกาะแทบจะไม่มีมาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อีก ก็ว่าแล้วเสียงอะไร เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันอโน ไม่ไปนอนที่บ้านนะ เอา อะไรไก่ เอาลงน้ำไม่ได้เหรอ มันละไง นึกว่าลงน้ำไม่ได้ นึกว่าลงน้ำไม่ได้ ผมตาไม่ได้ฝาดหรอกใช่ไหม แล้วผมจะสู้ยังไงอ่ะ เกาะก็แทบจะไม่มีเอาอะไรไปสู้เขาก็ได้ เฮ้ย <laughs> เกาะแทบจะไม่มีเอาอะไรไปสู้ก่อน ธนูเหรอ ธนูไหม ลองไปดูดิไปยัง แต่เป็นรังมันยังไงก็ไม่ไปหรอก ถ้ามันเป็นรังมัน ใจหายใจคว่ำหมด บินมาทางนี้แล้ว <laughs> อย่าดิ อย่านะ โอ้ my god มังกรตัวเบลเลอร์เลยไปซะแล้วอ่ะ ไปไหนกลับมาก่อน ถ้าเราหลบอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโห ว้าว อ้า โอ้ แสดงว่าผมต้องอยู่กับน้ำ เพราะว่าเขาพ่นไฟใช่ไหม ผมต้องอยู่กับน้ำไว้ เนอะ อย่านะเว้ย อย่านะ โอ้ยหิวเลือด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  โอ้ยทั้งไก่ทั้งมังกรเอาไงดี อย่านะครับ ยังไม่พร้อม เอาวะ ธนูที่เหลืออยู่ เนี่ยแหละ พอจะสู้ ได้หรือไม่ น้องทำไม ไอ้ ลูกธนูอย่าเพิ่งบ่นนะว่าล่ะ ตอนที่มันอยู่นิ่งๆนี่แหละ เป็นงานดี ที่เราจะต้องปราบมัน เอ้ย อียา เฮ้ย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 จะบอกว่าตายแล้ว สวัสดีจ้ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆระเบิดนะ อะไรอ่ะ อันนี้คือ ตายกับผีอะไรนะ อย่า นึกว่าตายแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาละครับ ทำไงดีอ่ะ อย่าพ่นไฟนะ เขาบินเหรอ อ้าว นัดเดียวจอดเลย ขอบคุณมากโอ้อะไรเนี่ย อยากจะกรีดร้องเหลือเกิน ในที่สุดผมก็ปราบมังกรได้หนึ่ง ตัว มันมีกี่ตัว มีมังกรไฟมีมังกรน้ำไหมไม่รู้เหมือนกัน มีมังกรสายฟ้า มีมังกรน้ำแข็ง มีสีม่วงสีฟ้าไม่รู้ว่ามีสีน้ำเงินไหม เฮ้ย โอ้โห โอ้ภูมิใจอ่ะภูมิใจ นี่เกาะขนาดเกาะเราไม่เต็มนะ กลับมาสภาพล่อแร่มากเหลือชุดเกราะเพชรอันเดียว ถ้าไม่มีธนูเนี่ย คงจะสู้ยากเหมือนกันนะ แต่ดีที่ผมมีธนูไง เราไปทำอะไรได้บ้างอะ โอ้โห เรือชาร์ดแล้วก็ Drake Bone Shard เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไปดูซิ ทำอะไรได้บ้าง โอ้ เฮ้ย น่าสนใจนะ damage 13อ่ะ Great Sword น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวลอง craft ดูไหม ประเด็นคือผมจะใช้ได้ไหม มันต้องใช้กี่เลเวล จึ๊บ combat 24อดอีกแล้ว ไม่ได้ใช้หลายอันแล้วเนี่ย เพราะไอ้นู่นไอ้นี่ใช้ไม่ได้ อดอีกแล้วอ่ะ อุตส่าห์ปราบได้อ่ะ ควรจะให้ใช้หน่อยไหมอ่ะ อุตส่าห์ปราบได้ปะโถ ไม่ใช้อีก เวล24 โอเค โอเค เวล24เวล24ว้าว เป็นเหมือนเท่าฐาน ผมปราบมันไปแล้ว โอ้ย กระตุกเหลือเกิน อย่าดิ ใจคอไม่ดี <gasps> ว้าว มีแผ่นอะไรด้วยอะ แผ่นอะไรอะ ไอ้ ตกใจหมด มันคือเศษทองแหละ ขอบคุณมาก ชอบขุดทองเหรอเราอ่ะ สิ่งที่คุ้มกว่าอันนี้ก็คืออันนี้นี่แหละ ทอง <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ อาชือ ได้ทอง <laughs> มังกรตัวนี้ชอบทองวะเนี่ย เปลี่ยนเอาพอร์ตไม่ฮะ ไม่ดีเลย แสดงว่าของก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ หาของไว้ใช้อะ กระดูก ทองอีกแล้ว มังกรตัวนี้ชอบทองแน่เลย มังกรตัวนี้ชอบขุดทองครับ ผมว่า <laughs> เก็บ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  Fire Protection Fire Protection โอเค เก็บกล่องไปให้หมดจะได้รู้ ว่าเราปราบแล้ว อันนี้มันคือก้อนถ่านใช่ไหม ก้อนที่เท่าอ่ะ Ash ASH น่ะ ใช่ไหม ใช่ครับ น่าจะเป็นที่เท่า จริงด้วย ก็ไม่ต้องเอาไปหรอก เอาไปทำไมล่ะ ดาบ sharpness กับ knockback ผมมี sharpness 3แล้วดิ เนี่ย ผมมี sharpness 3แล้วอ่ะ เลยไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินสำรวจอีกนิดนึงแล้วกัน ทางนี้ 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 ไบโอมเนี้ยไม่ค่อยอยากไปเลยอะ เดี๋ยวนอนก่อน นอนก่อน นอนมันน่าประคาคาน ซอมบี้ไลดิ้ง โอเค โอเค สวัสดีจ้ะ มีทางเข้าด้วย โอ้ สะดุ้ง ไอ้ อยู่ตรงนี้ อยู่นี่ เมื่อกี้มองไม่เห็นครับ ก็เลยตกใจ เฮ้ย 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 ตาย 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 ฮิว ฮิว ฮิวก่อน ฮิว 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 เอา ฮิว โอ้ดี ถ้าไม่ฮิวเมื่อกี้ตายแล้วนะ ถ้าไม่ฮิวเมื่อกี้คือตายแล้วนะ โอเค สวัสดีจ้ะ ลึกจัง ลึกจังเลย เวนอม ก็เก็บไปหน่อยนะ โอ้ โอ้ ซอมบี้เวนอม อีไลพอยซนัท เม็ดข้าวไม่ต้องเอามา เม็ดข้าวมีอยู่บ้านเยอะอยู่ สวัสดีครับ ชาวบ้านเรา แล้วมาอยู่อะไรในนี้ ไม่น่าใช่ชาวบ้านแล้ว <laughs> เสียงมันแปลกๆ ไม่น่าใช่แล้ว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บของทีหลัง ขอสำรวจก่อน จึ๊ก ไหนดูสิ โอ้ย ไฟหมด ไฟหมด ไฟหมดแล้ว โอ้ มันก็ โอ้ โอ้โอ้ มีกล่อง เปล่า ของก็ไม่ได้ดีเด่นเหมือนเดิม แต่ก็มีให้เก็บ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน เอ้ย อยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล กลับบ้านไหม อย่าอยู่เลยเหอะ มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น เดี๋ยวสำรวจอีกนิดนึง ก็จะปิดคลิป จึบจึบจึบ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีเด่นอะไรเลย เวลาเวลยามกลางคืนยังจะได้เวลเยอะกว่านี้อะ night routine ของเราไง night routine ก็คือกิจวัตรยามค่ำคืนครับ มีนักเวทด้วย กลับเถอะ <laughs> กลับเถอะ กลับเถอะ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วกัน เพื่อเป็นการประหยัดเวลาคลิป โอเค ก็มันถามว่ามัน ผมต้องปราบบอสให้หมดอะ ผมปราบบอสมังกรไปแล้วนะหนึ่ง ต่อไปบอสที่คิดว่าผมจะปราบบอส ถ้าเจอตัวไหนก็ปราบก่อนอะ มังกรไฟปราบแล้ว พวกมังกรเนี่ย ผมก็จะปราบหมดแหละ ทั้งมังกรจากเกมปกติก็คือ Ender Dragon ผมก็จะปราบด้วย แต่ Nether ผมยังไม่ได้ไปเลย <laughs> จะทำไงดีเนี่ย ทำไงดี ทำไงดี มีเหล็กเยอะใช่ไหม มีเหล็กเยอะเนาะ แต่เพชรเราไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ <laughs> เก็บของก่อน มังกรตัวนี้ท่าทางจะชอบทองเหลือเกิน Unbreaking เดี๋ยวไปย่อยแล้วกัน เลื่อย ผ่าน Ender Pearl Fire Protection มีทั่งฟรีด้วย เอาไอ้พวกเนี้ยไปย่อย นี่เอาตัวเนี้ยมาเลด Enchant ออกก่อน แล้วก็เอาไปย่อย ดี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  หุงง่ายๆ ไม่ใช่ เอาวางผิด โอ้ย วางแปะไว้นี่ เคลียร์ Enchant ออกเลย เคลียร์ Enchant เอาเวลนะ รีด Enchant เอาเวล รีด Enchant เอาเวล แล้วก็เอาไปเผาซะ ก็เนี่ยแหละ นี่ เผา อย่างน้อยอ่ะ มันก็ยังมีประโยชน์ ไอเทมเยอะเหลือเกิน มันมีอะไรมาระเบิดตรงนี้อีกแก อันนี้คือฟาร์มข้าวชั่วคราวของผมนะ เอาไว้หาอะไรกิน ฮึบ ตรงน้ำ มันน่ากลัวทุกไบโอมอะเอาจริง โอ้ โอ้กับดักคนโลภปะเนี่ย ผมว่าใช่ กับดักคนโลภ ไม่มีไฟอ่ะ <laughs> แล้วมืดแล้วด้วยอาฮ่า จริงด้วยกับดักคนโลภละสิ แล้วขึ้นไม่ได้ด้วยนะประเด็นงานงอกแล้วไง เอาไงดี ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ เอ้ยลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ เอาแล้วไง มันคือบ่อกับดักคนโลภ แต่โทษทีนะ ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> วาร์ปกลับไปเลยสิครับ กับดักคนโลภระวังไว้ด้วยครับ เนี่ย ทุบๆบาย บายบาย <laughs> โอเค เดี๋ยวล่ามอนอีกสักนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่จะจบคลิปนี้กัน จึ๊บ สวัสดีครับ โอ้ย เดี๋ยว ของไม่ฟูเลยอะ ปิดสิ ขอ ทำชุดเกราะเพิ่มหน่อย รู้สึกตัวเองบางเหลือเกิน เอากางเกงนี้ รองเท้าอันนี้ แล้วก็ พอค้าหมวกได้ไหม ไม่ได้ โอเค โล่ก็จะพังแล้วด้วยนะ อย่าใช้โล่เยอะ โอเคมา ฟาร์มเวลกันเถอะ สวัสดี ชาวโลก ทำเป็ด skeleton ออฟเตอร์ ซอมบี้นาต้า อย่านะ โอ้โห โอ้ย ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ อย่า อย่า เฮ้ย เข้าฟาร์มดิ เข้าฟาร์มดิ เข้าฟาร์ม วิ่งเข้าฟาร์ม จะวึบ เฮ้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว มานี่เร็ว มานี่ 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 เอา อย่านิ่งดิ มานี่เร็ว มานี่เร็ว เฮ้ย อย่าฟันฉันทำไม เฮ้ย อึก โอ้โห ตีมันสิ เฮ้ย หาเรื่องกันเหรอ แปลงพังแล้วงานนี้ คิดถูกคิดผิดเนี่ย ฟันหมดไม่สนใคร ลงน้ำ ไม่โดนเลย ฟันคนไปด้วยตอนเนี้ย มานี่ ไม่ต้องเป่ามานี่ นี่ก็ขยันเป่าจังเลย มันอยู่ตรงไหนเหรอครับ ผมจะไปฆ่ามัน ไม่รู้ตรงนี้เหรอ ช่างมันแล้วกัน เพราะ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไหม เอาแค่นี้ไว้ก่อน เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าเนี่ย ผมจะลองไปสำรวจทางนู้น ทิศตะวันใต้เฉียงตก ประมาณนั้นครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ปราบมังกรไม่ใช่เรื่องยากนี่หว่า